ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับผม Honami ครับ วันนี้เรามาต่อ EP สองของคลิปอิบอ๋ายในโรงเรียนครับ เอาละครับทุกคน รู้ไหมว่านี่เวลาอะไรครับ ใช่ครับ แต่เวลาฮีโร่ โอเคครับ เมื่อกี้ก็แค่มุกเล็กๆน้อยๆต่อช่องเราครับ เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องหน้าเสาธงครับ โดยโรงเรียนผมนั้นตอนช่วงประถมเขาจะมีต้นไม้เอาไว้บังแดดให้ ส่วนช่วงมัธยมจะไม่มีอะไรนอกจากเสาโง่ๆอันหนึ่ง แล้วแน่นอนครับ ผอ พูดถึงผอครับผอจะเป็นคนที่พูดยาวที่สุดในโลกครับ ไม่ได้พูดเรื่องสาระครับ น้ำครับ ผอเขาจะพูดแบบสาระนิดนึงที่เหลือน้ำหมดเลย พวกผมก็ต้องทนนั่งชั่วโมงชั่วโมงอย่างนั้นอะถ้าโรงเรียนใครไม่มีที่บังแดดนะ บอกเลยว่าสุข สุขแน่นอน โอเคครับ ขออนุญาตครับ ขอโฆษณาแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ผมได้สร้างแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปส่ง fan art หรือตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ได้เลยนะครับ ในแฟนเพจนะครับ <laughs> นี่ผัดละโอเค โอเค กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ใต้คำอธิบายวิดีโอ แน่นอนครับ ไม่ค่อยมีใครกดกันหรอก โอเคครับ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องผมครับ อันนี้ขอเล่าเป็นตอนล่าสุดเลยนะที่ผมไปเจอกับตัวมา คือโรงเรียนมัธยมอ่ะของผมอ่ะเขาห้ามย้อมสีผม ใช่ โรงเรียนทุกโรงเรียนเขาห้ามย้อมสีผม แต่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 ทำไมโรงเรียนกูมีคนย้อมสีผมวะ สีทองอร่ามด้วยประเด็น เออ ครับ เรื่องต่อไปคือเรื่องของหายครับ ของทุกอย่างมันจะหายไปในลิ้นชักคุณครับ หรือแม้กระทั่งคุณทำตกพื้น มันจะหายไปในมิติที่สาม ซึ่งไม่มีใครสามารถไปได้ โดยของเหล่านั้นก็จะเป็นของที่ราคาแพงขึ้นมาหน่อย อย่างเช่นพวกโทรศัพท์หรือปากกา เออ อันนี้เป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ส่วนตัว คือผมไปโรงเรียนใหม่ได้แค่ไม่กี่วันอะไม่เกินสามวันอะของทั้งหมดในกระเป๋ากูหายไปหมดเลย กูแค่ไปเอาโทรศัพท์แป๊บเดียวหายไปหมดเลย โห สุดยอดเลยเพื่อน สำหรับคลิปในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย